นี่คือแปลงนานะครับที่เด็กจะมาดำนานะครับ สวัสดีครับผม หมอหมีนะครับจาก ช่อง YouTube หมอหมีฟรีสไตล์หรือทาง Facebook Page อยู่ดินกินดีนะครับ วันนี้ครับก็ เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับเด็กที่จะมาทำ กิจกรรมเรียนนอกห้องนะครับวันพุธนี้นะครับ จะเห็นว่า มันต้องมีกิจกรรมดำนาด้วยนะครับ พอดำนา รถไถไม่รถไถไม่มีควายไม่มีก็ คนครับ ทำไปเรื่อยๆมีเวลา วันครึ่งนะครับ มาครับออกกำลังกาย เก็บเศษอิฐเศษไม้นะครับที่จะเป็น อันตรายกับเด็กได้นะครับก่อน ขุด ดิน แปลงนานะครับรองเท้าไม่ต้องใส่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ครึ่งแปลงแล้วนะครับ แดดร้อนมากวันนี้ คืบหน้าไปนิดหนึ่งแล้วนะครับ ดินขุดง่ายหน่อยมัน อุ้มน้ำนะครับ ก็ ลุยกับป้าสองคนเหมือนเดิม คิดว่าอีกสัก สองชั่วโมงน่าจะเสร็จ ตอนนี้ก็บ่ายบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ เต็มที่แค่บ่ายสามพอ เดี๋ยวเดี้ยง ตอนนี้ได้กบด้วยนะครับ ไงป้าปะ ขุดนา พอดีที่สวน อยู่ดินกินดี พันธุ์ข้าวที่ให้เด็กมา ในการปลูก เรียนนอกห้องมันเป็นข้าวพันธุ์ไก่ชนที่เคยบอก เป็นข้าวเปลือกที่ ไว้สำหรับเลี้ยงไก่ชนนะครับ พอมามาปลูกมันก็เลยทำให้การเติบโต ของมันไม่ดีเท่าที่ควร นะครับ แต่ก็เกิดครับ มาดูความสมบูรณ์ของดินนะครับ ดินที่ไม่ไม่มีการใช้ ยาฆ่าแมลงไม่มีการใช้สารเคมีนะครับ มือเดียว สิ่งที่เจอแรกคือไส้เดือนนะครับ จะมี กิ้งกือ นี่คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ ไส้เดือนนะครับ ไส้เดือน ตัวชี้วัด ความสมบูรณ์ของดิน เห็นว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับเหลืออีกแค่หย่อมเดียวครับ นิดเดียว ไม่เกิน ยี่สิบนาทีเสร็จ มันก็ เป็นอะไรที่สวยงามครับ ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าๆกับ ป้าพูนนะครับหญิงแกร่งแห่งสวนอยู่ดินกินดีนะครับ ลุยกันสองคน ก็เป็นอะไรที่ สวยงามนะครับหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ ครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับการ เตรียมแปลงปลูกข้าวสำหรับเด็ก ที่จะมาทำกิจกรรมเรียนนอกห้องนะครับ ก็คือการพรวนดินหรือการไถนี่เอง รถไถไม่มีควายไม่มีคนครับ ก็ ฝากติดตามทางเพจอยู่ดินกินดีนะครับ หรือทางช่อง YouTube หมอหมีฟรีสไตล์ ขอบคุณครับ